พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 24 มกราคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณกุมาลาวาตี ซุนดาริ จาการ์ตา อินโดนีเซีย ในหัวข้อเรื่อง สิ่งที่ทรงสร้างทำให้สดใหม่ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 31 พระเจ้าทอดพระเนตรสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้างไว้ ทรงเห็นว่าดีนัก คุณกุมาลาวาตี ซุนดาริ เป็นพยานว่า
ดิฉันชอบออกไปเดินเล่นที่สวนในตอนเช้า ดิฉันตั้งใจฟังเสียงนกร้อง และจิตใจของดิฉันสรรเสริญพระเจ้าด้วยความขอบพระคุณสำหรับวันใหม่ ความงามของการทรงสร้าง ทำให้ดิฉันตระหนักว่าตนเองเป็นสิ่งทรงสร้างที่ล้ำค่า ทำให้ดิฉันถวายเกียรติแด่พระองค์ พระผู้สร้างของดิฉัน บางครั้งมันยากที่จะยิ้มเมื่อพายุโหมเข้าสู่ชีวิตของเรา ในช่วงเวลาเหล่านั้น เราสามารถที่จะเลือกว่าจะใช้เวลาอยู่กับความมืดมน ความโกรธต่อสิ่งที่เราทนไม่ได้ หรือเราจะให้สิ่งทรงสร้างปลอบประโลมจิตวิญญาณของเรา โดยใช้เวลาดื่มด่ำกับการสร้างของพระเจ้า ช่วงเวลาเหล่านั้น สามารถปลดปล่อยเราจากความกังวลของวันนี้ และจากความกลัวว่าวันพรุ่งนี้จะนำอะไรมา เมื่อเผชิญกับความไม่แน่นอน จิตวิญญาณของเราจะเบ่งบานอีกครั้ง เมื่อเราใคร่ครวญถึงการทรงสร้างที่สวยงามของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าทรงห่วงใยนกเหล่านั้น และดอกไม้ในทุ่งนา พระเจ้าก็จะทรงห่วงใยเราเช่นกัน เมื่อจิตวิญญาณของเราเหน็ดเหนื่อย และต้องการการพักผ่อน เราจะสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้า ผ่านทางพระราชกิจของพระองค์ ทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้น ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าเป็นสิ่งทรงสร้างที่ล้ำค่าของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่ปรารถนาจะรู้สึกถึงการทรงสถิตของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงเตือนข้าพระองค์ทั้งหลาย ผ่านทางการทรงสร้างของพระองค์ ว่าพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายมากเพียงใด การชื่นชมในสิ่งที่พระหัตถ์ของพระองค์ทรงสร้างทำให้ข้าพระองค์รับรู้ถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ในทุกๆวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ